นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง เสือสิ้นลาย ตอนที่ 1 เวียดนาม เมืองแห่งการท่องเที่ยว เวลาปัจจุบัน 18 นาฬิกา เวลาอาหารเย็นบนเรือสำราญชื่อดังที่มีทั้งบริกรและบริการอาหารจากหลายเชื้อชาติ กับบรรยากาศงดงามของท้องทะเลสีฟ้าอันกว้างใหญ่ มีบรรดาสาวงามรอบตัว จัสติน หรือเจนภพโบแวน หันไปหาเครื่องดื่มที่บาร์หลังจากที่เขาเพิ่งขึ้นจากสระ กับสองสาวสวยในชุดบิกินี่สีเหลืองสดหนึ่งนาง กับสาวอีกนางที่สวมสีชมพูดำ เขากำลังสั่งค็อกเทลให้กับสองสาวที่รออยู่ที่เตียงอาบแดดริมสระว่ายน้ำบนเรือลำโตลำนี้ ในใจก็นึกหงุดหงิด เพราะโทรศัพท์สายด่วนจากมารดาของเขาเองที่จ้ำจี้จ้ำไชให้เขากลับมาพบกับคู่หมั้นสาวของเขาที่ประเทศไทย คู่หมั้นทำให้เขาค่อนข้างหงุดหงิดเมื่อนึกถึงสาวตัวกลมๆสวมแว่นสายตาหนาเตอะ และยังดัดฟันแต่งชุดเชยๆ แม่ไม่มีผู้หญิงดีๆสวยๆกว่านี้หรือไง เขาบ่นอุบอิบเป็นหมีกินผึ้ง เพราะถ้าให้เขาหาเจ้าสาวมาเองแล้วก็เขาคงหาได้ดีกว่านี้หลายร้อยเท่านัก แล้วนี่อะไร อย่างกับตุ๊กตาล้มลุก อ้วนก็อ้วน แว่นก็อันโตโต แบบนี้เซ็กของเขาคงเสื่อมกันพอดี ก็ฉันชอบของฉันนี่ เอาเถอะนะ นี่ก็แค่งานหมั้นอีกตั้ง5 ปีกว่าจะแต่ง มั่นๆไปก่อนเถอะเพื่อธุรกิจ มารดาชาวไทยที่ยังฝังหัวเรื่องฤกษ์เรื่องยาม และเรื่องธุรกิจกระซิบตอบลูกชายลูกครึ่งสุดหล่อ หนูกุ้งน่ะน่ารักจะตาย ว่านอนสอนง่ายที่สำคัญดวงน่ะผูกกับแกแล้วรุ่งเรืองร่ำรวย ไม่รู้ล่ะ ฉันเลือกของฉันคนนี้ คนนี้แหละเหมาะกับแกที่สุดแล้ว พอคิดมาถึงตอนนี้ เสือผู้หญิงอย่างจัสตินจึงได้แต่ถอนใจ ปุ๊บปั๊บนี่ก็ผ่านมา5 ปีแล้ว เขาต้องเตรียมเข้าพิธีดูตัวตามฤกษ์ก่อนจะแต่งงานกับเยหนูกุ้งของมารดาของเขาอย่างไม่มีข้อแม้ ธุรกิจห้างดังที่กรุงเทพและโรงแรม ชื่อดังที่สิงคโปร์ของเขา ยังเครียดไม่เท่ากับการกลับไปแต่งงานกับสาวเชิมเบอะ ตุ๊กตาล้มลุก คนนั้น เขาถอนใจก่อนจะจ่ายค่าเครื่องดื่มและ กลับไปรอพร้อมกับสองสาวที่เจอเมื่อวันก่อน สองสาวต้อนรับเขาอย่างดี และพร้อมสำหรับ2 ต่อ 1และเขาก็ชอบแซนด์วิชรสอร่อย ได้พักผ่อนหย่อนใจและได้ปลดเปลื้องอารมณ์โหยหิวชนิดที่ไม่ต้องเสียเวลาเปย์สาวประเภทเรียกมาเสียไป สองสาวนี้เข้าใจธรรมเนียมของเขา และเขาก็พร้อมเปย์ไม่อั้น แต่ การรับค็อกเทลเป็นอันต้องสะดุด ฉันต้องการน้ำมะเขือเทศสดกับน้ำส้มสดค่ะ เสียงใสๆสั่งเครื่องดื่มเป็นภาษาอังกฤษกับบาร์เทนเดอร์ทำให้จัสตินหันไปมองตามเสียงนั้น ได้ครับคุณผู้หญิงต้องการให้ผมไปส่งถึงที่ไหมครับ บริกรถามอย่างสุภาพ ไม่ค่ะ ฉันจะรอตรงนี้ จัสตินหันไปมองสาวสวยชุดเดรสสีเขียวอ่อน ผมลอนเคลียหลัง รูปร่างบอบบางอ่อนแอน ลมทะเลทำให้ผมของเจ้าหล่อนที่ปิดบังใบหน้าครึ่งๆ แต่มีบางอย่าง ในตัวเธอทำให้เขาสนใจ กระทั่งสาวสวยหันมาทางเขา เมื่อรู้สึกได้ว่ามีใครบางคนจ้องมอง ดวงตากลมโต คิ้วได้รูป จมูกโด่งรั้น แก้มสีเลือ ซึ่งอาจเป็นผลมาจากไอแดด ประกอบกับริมฝีปากสีชมพูอวบอิ่ม รูปกระจับ เธอมองมาทางเขา ทีแรกเหมือนจะติติงที่เขามองเธอเหมือนเสียมารยาท แต่เมื่อเขายิ้มกริ่มเล็กๆ มันทำให้เธอ เบือนหน้าหนี น้ำผลไม้ของเธอได้แล้ว และเธอก็ส่งกาสีทองให้กับบริกร จะเป็นเกียรติมากถ้าให้ผมได้เลี้ยงเครื่องดื่มของคุณนะครับ คุณผู้หญิง เธอยิ้มมุมปากดูมีเสน่ห์น่ามอง แต่ดวงตาของเธอกลับมีแววไหวระริก เหมือนไม่แน่ใจ เกรงว่าจะไม่ขอรบกวนนะคะ ขอบคุณ เธอตัดบทง่ายๆซะอย่างนั้น แม้เขาจะหล่อบาดใจน่ามองชนิด หล่อกระชากใจสาว แต่เธอคงไม่คิดจะยุ่งเกี่ยวกับเขา ทำไมล่ะครับ เธอยิ้มนิดๆเหล่มองเครื่องดื่มค็อกเทลที่เขาสั่ง เพราะคุณมีสาวให้คอย take care อยู่แล้วนี่คะ เธอหันไปคว้าแก้วเครื่องดื่ม แล้วหันกลับมายิ้มอย่างไว้ตัวให้กับหนุ่มลูกครึ่งสุดหล่อ ขอบคุณนะคะ เธอบอก พูดจบเธอก็ทิ้งหางตาให้เขาสะบัดผมลอนสีสวยๆนั่น ใส่เขาอย่างไม่ใยดี เขาขมวดคิ้วเล็กน้อย เพราะน้อยครั้งเหลือเกินที่สาวๆจะปฏิเสธเขา อันที่จริงแทบไม่เคยมีสักครั้ง เขามองตามร่างบอบบางนั้นไป เห็นเธอกลับไปนั่งที่โต๊ะ โต๊ะอาหารที่ทางเรือสำราญได้จัดเอาไว้ให้ เขาสังเกตว่าเธอมากับสาวอีกคน เป็นสาวเอเชีย ท่าทางมีเงินทั้งคู่ ดูจากของใช้ของเธอ กระเป๋าแบรนด์เนม นาฬิกาข้อมือยี่ห้อแพง รองเท้าแบรนด์ดัง ดูท่าสะบัดผมยามปลิวลมของเธอซะมั่งสิ งดงามอย่างกับนางแบบที่รู้จักจัดวางท่างดงามให้กับช่างภาพไว้เก็บภาพสวยๆ ถ้าเขาเป็นตากล้องแล้วก็ เธอคงเป็นนางแบบที่สวยทุกมุมมอง ผู้หญิงอีกคนเหลตามองมาทางเขา และเจ้าหล่อนส่งยิ้มมาให้เขาเล็กน้อย เขาจึงยกมือเป็นเชิงทักทาย มันทำให้เธอคนนั้นหันมามองเขาด้วย เปล่าหรอก เธอไม่ได้ยิ้มให้เขา แต่แค่ทิ้งหางตาหยิ่งๆ ก่อนจะเมินกลับไปเพื่อสนใจอาหารตรงหน้าของเธอ ดูเหมือนเธอจะมากับคณะทัวร์จากประเทศไทย เขามีเลือดไทยอยู่ครึ่งหนึ่ง และเขาคิดว่าเธอมีเชื้อสายมากกว่าหนึ่งเชื้อชาติ แต่ที่รู้ๆ เธอสวยถูกใจเขามาก ถ้าได้แบบนี้มาก่อน เขาคงยอมทิ้งผู้หญิงทุกคนเพื่อเธอ เขาคิดขำๆก่อนที่สาวในชุดบิกินี่ที่สวมชุดคลุมแล้วจะเดินมาตามเขาที่บาร์ เขายิ้มให้กับคู่ขาแต่ตายังคงแอบมองมาที่สาวผมลอนสีน้ำตาลอ่อนคนนั้นอย่างจงใจ ขอแค่เธอหันมาสบตากับเขา ขอแค่เขาได้มีโอกาสพูดคุยเพื่อทำความรู้จักกับเธอสักครั้ง เขาคงจะภาคภูมิใจเป็นอย่างมาก ฉะนั้นเขาจะใช้ช่วงเวลาในวันหยุดของเขาอยู่ที่นี่เพื่อทำความรู้จักกับเธอให้ได้ ดวงตาคมกริบของเขา มองหาไกด์ในกรุ๊ปทัวร์ของเธอ นั่นไงเขาเห็นแล้ว ชายร่างผอมพูดไทยคำอังกฤษคำฟังดูแปลงๆ เดินตรงมาทางเขา เขาใช้เงินนิดหน่อยแลกกับข้อมูล จากไกด์ที่เห็นเงินแล้วตาโต ทำให้เขารู้ว่ากรุ๊ปทัวร์ของเธอจะอยู่ที่นี่อีกหนึ่งคืน ถึงจะพากันไปเที่ยวตามสถานที่สำคัญๆอีกหลายที่ ถึงแม้เขา จะเข้าไปอยู่ในกรุ๊ปทัวร์ไม่ได้ แต่เขาก็ตามกรุ๊ปทัวร์ไปเที่ยวทุกที่ได้อย่างไม่ยากเย็น เพราะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขามาพักผ่อนที่นี่ซะหน่อย คืนนี้โชคไม่ดีที่เตียงของเขาไม่ว่าง สองสาวยังคงพัวพันอยู่กับตัวเขา แต่มันจะสำคัญอะไร ตือเท่านั้นที่ครองโลก เดี๋ยวก่อนเถอะ พรุ่งนี้เมื่อสองสาวแซนด์วิชของเขากลับไปแล้วแล้วก็ ต่อจากนี้ไปจะเป็นคิวของเธอ ผู้หญิงที่เขาต้องการให้เธอยอมขึ้นเตียงกับเขาด้วยง่าย และเธอจะต้องยอมสยบให้กับเสืออย่างเขา เธอจะต้องครวญครางอยู่ใต้ร่างของเขาจนกว่าเขาจะพึงพอใจ โดยที่เขาไม่ต้องเสียเวลาตามประสาเสือ เช่นเขา นักล่าที่พร้อมจะตะครุบเหยื่อสาวสวย ให้ยอมสยบใต้ร่างของเขา และพร้อมจะครวญครางเรียกชื่อของเขาอย่างมีความสุข และขอให้เขาทำซ้ำจนเขาสาสมใจ จบแล้วนะคะ เสือสิ้นลายตอนที่1เนาะ ก็ฝากติดตามผลงานของ Anutta ด้วยเนาะ เป็นตอนแรกนะคะ ถ้าไม่ติดขัดอะไรตาจะลงวันที่10เนาะ วันที่10ของวันที่ ตอนที่1อาจจะลงตอน2 ทุ่มนะ ก็ต้องรอดูค่ะว่าเขาจะ ทาง YouTube เขาจะ ตรวจสอบนานแค่ไหนเนาะ ก็ต้องรอดูค่ะ ขอบคุณล่วงหน้านะคะสำหรับการติดตามรับฟังนิยายเนาะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ เนาะ สำหรับเพื่อนใหม่กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปนะ แต่ยังเหมือนเดิมนะคะ เขียนนิยายด้วยตัวเองนะคะ เขียนโดยใช้ปากกากับกระดาษเนาะ ตาฝาก จ่ายเงินเดือนให้ตาด้วยนะคะ โดยการไม่ข้ามผู้สนับสนุนนะคะ เพื่อที่ว่าตาจะได้มีเงินจ่ายหนี้จ่ายสินในทุกๆเดือนนะคะ ก็ถึงแม้ยอดวิวจะน้อยตาก็ยังขอรบกวนเพื่อนๆนะคะ ที่ยังคอยช่วยเหลือตานะคะ ขอบคุณนะคะ ยิ่งให้ก็ยิ่งได้รับเนาะ ฝากติดตามผลงานด้วยนะคะ อย่าลืม เขียนข้อความมาให้กำลังใจด้วย รักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ